สายแรกเป็นสายของสุภาพสตรีนะครับชื่อคุณวันคุณวันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณวันเชิญคุณวันคุยกับคุณหมอชัญวลีได้เลยครับมีปัญหาอะไรครับ
ค่ะ ค่ะเชิญเลยค่ะคุณวันสวัสดีค่ะ
เอออยากทราบว่าเคยเป็นโกโนเรีย แล้วรักษาหายแล้วจะมีผลต่อการตั้งครรภ์ยากไหมคะ
คุณวันคะโรคโกโนเรียนี่หรือเมืองไทยก็เรียกว่าโรคหนองในนะคะ
ค่ะ
โรคหนองในนี่ก็ส่วนใหญ่มันก็คือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะก็มีการรับเชื้อมาหนองในนี่เป็นลักษณะพิเศษของมันก็คือชอบเยื่อบุต่างๆนะคะเยื่อบุช่องคลอดเยื่อบุปากมดลูกโพรงมดลูกท่อมดลูกแล้วก็รังไข่ฉะนั้นเมื่อเป็นหนองในถ้าเป็นอย่างรุนแรงเช่นอย่างที่คุณวันเล่าก็คือมีไข้
อืม อืม
นะคะมีการท้องเสียแสดงว่ามันเข้าไปที่อุ้งเชิงกรานซึ่งทำให้เกิดโรคอย่างหนึ่งเรียกว่าโรคอุ้งเชิงกรานอักเสบหรือภาษาอังกฤษเรียกสั้นๆว่า
ค่ะ
พี ไอ ดี นะคะ
ค่ะ
โรคช่วงอุ้งเชิงกรานอักเสบเนี่ยเมื่อหายแล้วนะคะเนื่องจากเชื้อโรคนี้ก็ไปทำลายส่วนของเยื่อบุต่างๆก็จะทำให้เกิดพังผืดตามมา
อืม
อ๋อค่ะ
อืม
การมีพังผืดนี้ก็ทำให้มีบุตรยากนะคะอาจจะทำให้ท่อรังไข่ตีบตันทำให้รังไข่ไม่ค่อยทำงานนะคะหรือบางคนทำให้ปากมดลูกตีบนะคะแล้วคุณวันได้ไปตรวจดูมั่งไหมคะว่าสาเหตุที่มีลูกยากนั้นเพราะอะไรอะคะ
ใช่ ค่ะ เขาตอนตอนนั้นอยู่ต่างประเทศอยู่อังกฤษเขาไปเรียนหนังสือเขาบอกสงสัยว่าท่อรังไข่ตันนะคะ
ค่ะ
อ๋อ
อืม
ใช่นะคะก็คือสาเหตุที่ท่อรังไข่ตันมากที่สุดก็คือการทำลายโดยเชื้อโกโนเรียเนี่ยนะคะเชื้อหนองในเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้จริงๆแล้วถามว่ามีวิธีแก้ไหมก็มีวิธีนะคะคุณวันคงต้องไปตรวจ ว่ามันตีบตันแค่ไหนนะคะถ้าเย็บต่อติดต่อตัดต่อซ่อมได้ก็ไม่ค่อยมีปัญหา
โอ้
แต่กรณีที่ตัดต่อซ่อมไม่ได้ก็ต้องหันไปหาเทคโนโลยีผู้มีบุตรยาก
ค่ะ
ครับ
นะคะก็ใช้วิธีอย่างอื่นเช่นเด็กหลอดแก้วอะไรประเภทนี้นะคะคุณวันคะ
ต้องต้องผ่าตัดเหรอคะ
คุณวันแต่ง
อันนี้จะต้องผ่าตัดหรือเปล่าถ้าเด็กหลอดแก้วนี่คือไม่ต้องผ่าตัดใช้วิธีเจาะนะคะไม่ต้องผ่าตัดใหญ่
ค่ะ
นะคะ
คุณแต่งงานกี่ปีแล้วคะ
ค่ะ อุ้ยนานแล้วค่ะสิบปีได้กว่าปีแล้วอะค่ะ
อ๋อ สิบกว่าปีแล้วไม่ไม่มีบุตรเลยโอ้ก็ต้อง
ไม่เคยมีเลยค่ะ
ค่ะ
ถือว่า มีปัญหาที่จะต้องตรวจแล้วอะนะคะ
แต่ ค่ะ ค่ะแต่ถ้าอักเสบเรื้อรังนี้คุณวันจะมีอาการอย่างอื่นร่วมด้วยเช่นปวดประจำเดือนมีอาการนี้ไหมคะ
แต่ ก็มีบ้างค่ะแต่ไม่ไม่ไม่บ่อยอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ แล้วก็จะมีอาการบางอย่างเช่นมีเพศสัมพันธ์และเจ็บเป็นบางครั้งนี่มีไหมคะ
อ๋อไม่ไม่เจ็บค่ะ
อ๋อไม่เจ็บก็แสดงว่าไม่น่าจะอักเสบเป็นมากนักถ้าเป็นมากนักจะตามมาด้วยการเจ็บปวดเวลามีประจำเดือนนะคะแล้วมีเพศสัมพันธ์เจ็บปวดบางคนถ่ายอุจจาระถ้าท้องผูกก็เจ็บปวดด้วย
อืม ครับ อ๋อเหรอฮะ
อันนี้หมายถึงมีการอักเสบเรื้อรัง
อันนี้เป็น
ของคนวันนี้อาจจะมีพังผืดคือการอักเสบอาจจะหายแล้วแต่เป็นพังผืดค้างอยู่จากการที่เป็นโกโนเรียคราวก่อนนี้
อ๋อ อ๋อ อันนี้เป็นสิ่งมรดกตกทอดที่กรณีทิ้งไว้ให้
ใช่ค่ะ
หลังจากที่ถึงแม้จะรักษาหายแล้วก็ตามถ้า
ใช่ค่ะ
หรือว่าเกี่ยวกับว่าตอนนั้นตอนอายุสิบเจ็ดแล้ว
ในกรณีที่เป็นหนัก
พอดีได้เสียกับแฟนแต่ว่ากลัวท้องแล้วก็คุณหมอให้ยามาสองเม็ดอะค่ะทานแล้วเกี่ยวไหมคะกับยาตัวเนี้ยค่ะ
ก็คงไม่เกี่ยวนะคะพวกฮอร์โมนนี่มีผลไม่นาน
ค่ะ อืม
นะคะ
แล้วเกี่ยวกับน้ำหนักไหมคะเพราะตอนนี้น้ำหนักสามสิบสองแฟนน้ำ
นะคะ
โอ
หนักเก้าสิบอะค่ะ
้ โอ้ค่ะ
เดี๋ยวก่อนคุณวันหนักเท่าไหร่นะฮะ
สามสิบสอง
สามสิบสอง
สามสิบสองเองค่ะ
โอ้โหคุณวันนี่เป็นลูกครึ่งเอธิโอเปียหรือเปล่า
สูงเท่าไหร่นะคะ
สูงประมาณร้อยห้าสิบค่ะ
ครับ
อ๋อร้อยห้าสิบ
อ๋อก็ค่อนข้างผอมถ้าค่อนข้างผอมนี่มีผลค่ะคุณวันค่ะเกี่ยวกับฮอร์โมน
อ๋อ
อืม
นะคะเมื่อเราผอมมากเนี่ย
เพราะแฟนหนักเก้าสิบอะค่ะตัวเองหนักแค่สามสิบกว่า
โอ้โหลูกกับพ่อเดินกัน <laughs> ผมผอมนะฮะสามสิบนี่ผอมมากเลยนะ
ผอมค่ะ
ฉะนั้นอาจจะต้องไปเพิ่มน้ำหนักเนื่องจากว่าฮอร์โมนก็คงจะไม่ค่อยดีนักฮอร์โมนนี่หมายถึงฮอร์โมนที่ในร่างกายนะคะทำให้ไข่ไม่ค่อยตก
ค่ะ
เดาว่าคุณวันอาจจะมีปัญหาหลายประเด็นนะคะ
อ๋อ
อืม
อาจจะเกี่ยวกับโกโนเรียหรือไม่ก็เป็นไปได้หรือว่าอาจจะเกี่ยวกับน้ำหนักที่น้อยก็ได้
อ๋อ
อืม
นะคะฉะนั้นก็คงจะต้องไปหาคุณหมอนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณหมอ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณวันค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ